ฟอร์ด เอเวอเรสต์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดีเซลตัวท็อปรถแค่ ห้า ปีประหยัดไปได้แล้ว หนึ่งล้านบาท รถเด่นเย็นนี้นะฮะมาเอาใจแฟนๆที่อยากได้รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งที่สมรรถนะสูงช่วงล่างแน่นนุ่มหนึบแข็งแรงดุดันในสไตล์รถอเมริกันกันบ้างดีกว่าวันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดเลยและเป็นในปีสุดท้ายและของโฉมนี้เลยกับคันนี้เลย สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ Ford Everest ตัวท็อปดีเซล สองจุดศูนย์ Bi-Turbo Titanium Plus โฟร์ Wheel Drive ไม่ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะและข้อดีของคันนี้ก็คือเป็นสี Midnight Blue นะหรือสีน้ำเงินเข้มซึ่งเหมาะสำหรับคนที่อยากได้สีเข้มๆหรืออยากขับสีดำแต่ว่าสีอาจจะไม่ถูกโฉลกดวงไม่ถูกชะตากับสีดำก็เล่นตัวนี้เลย Midnight Blue เพราะว่าในเล่มทะเบียนนี้จะลงว่าน้ำเงินนะฮะแต่พอออกแดดก็ดีหรือว่าตอนกลางคืนเนี่ยโอ้โหออกโทนดำสวยดุเท่มากนะรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสน กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคานะฮะทหารเฉลี่ยออกมากับรถ ห้า ปีก็ตกปีละ สองหมื่น เท่านั้นเองบอกเลยว่าไม่เยอะเลยนะครับกับราคาที่วันนี้ประหยัดจากป้ายแดงไปเป็นล้านแล้วผมว่าเล่นได้แน่นอนนะอ้าวเพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้มาดูพร้อมกันเลยอ่ะอย่างแรกครับตัวนี้คือ Minor Change เลยตัวสุดท้ายและก่อนขึ้นโฉมใหม่นี่กระจังหน้าปียี่สิบเอ็ดแท้ต้องเป็นลายนี้เลยนะครับลายกริดสีเทาล้อมกรอบด้วยโครเมียมสวยๆนะฮะอ่ะไฟหน้านะฮะเป็นโปรเจคเตอร์โคมไฟถือว่าใสมากอันนี้คือสไตล์แบบรถวิ่งกลางวันมีไฟตัดหมอกให้เซ็นเซอร์รอบคันมีให้เรียบร้อยเลยนะครับไฟตัดหมอกไฟหน้าสวยๆเลยนะฮะมาด้วยสีน้ำเงิน Midnight Blue โอ้โหสวยมากออกแดดเงางามระยิบระยับเปล่งปลั่งเป็นประกายนะเคาะไปยังบางยังใสสีสันอาจจะเคยผ่านการเก็บสีมาบ้างนะตามเลขไมล์นะแต่ชนหนักไม่มีแน่นอนนะครับสำหรับฝาโปร่งนะ สะเก็ดเบาๆดูแล้วไม่เด่นไม่ชัด ไม่ต้องยุ่งอะไร ปล่อยเดิมๆตามธรรมชาติไปเลยนะครับผิวดีอยู่แล้วเคาะไปยังบางใช้ได้ กันชนนะครับ ตอนแรกว่าจะขัดอย่างเดียว นะ เพราะว่าดูแล้วมีกระหย่อมกระแหย่มแต่ว่าพอมาเจอแผวนี้แล้วผมเก็บให้ท่านทั้งชิ้นเลยดีกว่านะสำหรับกันชนเดี๋ยวเก็บให้ท่านทั้งชิ้นเลยนะครับอ้ามุดกันหน่อยช่วงล่างด้านหน้านะฮะก็สวยเดิมใสไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมอะไรสำหรับแถบขวานะฮะสีสันก็ผ่านการเก็บสีจากเจ้าของเดิมมาแล้วบ้างบางชิ้นนะครับแต่รับรองว่าไม่มีชนหนักอะไรนะเป็นสี Midnight Blue ที่เท่มาก นะครับตอนกลางคืนนี่ดำสนิทเลยนะฮะกลางวันนี่ก็จะอมน้ำเงินหน่อยๆนะครับสวยมากสำหรับประตูจะมีรอยเบาๆนะ เบื้องต้นจะขัดให้ละกัน นะฮะขัดให้ดีกว่าเพราะว่ามันไม่เด่นไม่ชัดไม่อะไร นะฮะน่าจะขัดให้จางได้นะครับที่เหลือก็ขัดไปให้หมดเลยละกันนะครับมือจับโครเมียมพร้อม Smart Entry นะฮะ แล้วก็ฟิล์มกันศาสตร์สวยดูดีบันไดของเดิมโรงงาน นะฮะยังสวยมากนะครับกระจกข้างโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวเท่ๆหลังคาปีนขึ้นมาแล้วเป็นซันรูฟนะครับตัวท็อปแล้วก็มีตัวยึด rack หลังคาให้เสาอากาศครีบฉลามนะครับดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังเลยนะครับแล้วก็แม็กตัวท็อปได้ลายนี้เลยหน้าเงาร่องดำขอบยี่สิบเลยนะฮะ ซึ่งแม็กก็สวยงามไม่มีถลอกอะไรส่วนยางตอนที่เข้ามาต้องบอกไม่ค่อยสวยนะฮะล้นๆหน่อยก็เลยเมื่อวานเพิ่งเปลี่ยนให้ผมเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นเป็นของ Maxxis เบอร์สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบนะฮะเป็นยางใหม่แกะกล่องทั้งสี่เส้น ปลายปียี่สิบห้านะครับ อ่าก็เพิ่งลงพื้นเมื่อวานนี่เลยชุดนี้คือยางใหม่ป้ายแดงโอ้โหใครได้ไปคุ้มสุดๆครับดอกเนียนกริบซุ้มล้อแชสซีสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอ่ะล้อหลังก็ดิสเบรกแม็กหลังก็สวยมากไม่มีถลอกอะไรเลยพร้อมยางใหม่สี่เส้นยางป้ายแดงแกะกล่องนะฮะเพิ่งลงพื้นเมื่อเมื่อเมื่อวานนะครับดอกเต็มๆดอกลึกๆใช้กันยาวๆห้าปีสบายๆซุ้มล้อแชสซีเดิมหมดนะไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม ประตูหลังขวาเปิดมา แต้มสีหัวน็อตยังอยู่ครบเลยนะฮะ อ่ะขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คสวยงาม และเอกลักษณ์ของรุ่นนี้จะต้องมีลูกศรชี้ออกด้านนอกแบบนี้ด้วยนะครับหลังคาด้านบนนะขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ อ่ะซอกประตูด้านในเดิมๆแห้งๆไม่มีชนหนักแน่นอนเสากลางขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในเดิมหมดน็อตเดิมไม่ขยับน็อตเดิมไม่ถอดสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามแผ่นเพจรุ่นนี้อยู่ขวาผลิตประกอบประเทศไทยเลขตัวถัง เอ็ม เอ็น บี เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ลงท้ายด้วย เจ เจ็ดหกสองแปดเจ็ด เรียบเนียนสวยงามเสาหน้าขวาขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คสวยงา ม และอยู่ครบทุกเม็ดเลย ซอกด้านในแห้งๆ แก้มขวาน็อตเดิมไม่ถอดไม่ขยับนะครับ ด้านหลังมีสปอยเลอร์ให้เท่ๆนะ สีสันเรียบร้อยสวยงาม กระจกเดิมโรงงานของ Ford ไฟท้ายซ้ายเรียบร้อยสวย ฝาท้ายสีสันมีถลอกเบาๆนะฮะ เดี๋ยว น่าจะพอขัดได้นะฮะ เดี๋ยวขัดให้แล้วกันนะฮะ ที่เหลือขัดเอาแล้วกันนะฮะ สีสันโอเคภาพรวมสวย นะ ไฟท้ายซ้ายขวาสวยมาก กันชนขัดได้เช่นกัน กันชนเรียบร้อยเนาะ ตรงนี้ก็ อ่ะขัด จะขัดหรือจะทำดีวะ อ่ะเดี๋ยวเบื้องต้นขัดก่อนแล้วกันนะ ถ้าไม่ออกเดี๋ยวจะพ่นบริเวณนี้ให้แล้วกัน นะฮะ ตรงไหนอีกอะอ่ะตรงนี้ก็ตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้เข้าเนื้อแล้ว ตรงนี้เดี๋ยวต้องเก็บสีบริเวณนี้ให้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ขัดได้นะ ฝั่งนี้สีสันโอเคนะใช้ได้ มุดกันหน่อยฮะ ช่วงล่างล้อไหลยังอยู่ดีนะฮะ เพลาล้อแชสซีสวยงามนะ ไม่มีชนหนักอะไรนะครับ ฝาท้ายรุ่นนี้จะเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ เปิดมาแล้วนี่นะฮะ เม็ดอาร์คสวยงามแห้งๆนะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่น ฝาท้ายน็อตเดิมนะฮะ ไม่มีขยับไม่มีถอดอะไร ฝาท้ายน็อตเดิมหมดนะ ไม่มีถอดไม่มีขยับอะไร ไปเก็บซ้ายขวาแห้งสนิท เม็ดอาร์คสวยงาม ฝาท้ายเดิมๆแห้งๆฮะ แนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะจากโรงงานนะครับ ฝั่งซ้ายดูแล้วเรียบร้อยดีนะครับ คงไม่ต้องทำอะไร นะ เดี๋ยวจะขัดสีให้อีกสักรอบละกัน แถบนี้โอเคนะครับ แถบนี้ผิวดี เคาะไปยังบางใสสวย นะครับ เจ้าของเดิมมีแถมกาบพลาสติกของแต่งมาด้วยนะ บันไดของเดิมโรงงานสวยกระจกข้าง โครเมียมพร้อมไฟเลี้ยว มือจับ Smart Entry ซ้ายขวา ฟิล์มกันสาดเรียบร้อย ล้อหลังก็สวยครับ ไม่มีถลอกอะไรเลย ดิสเบรกสี่ล้อ ได้ยาง Maxxis สี่เส้นปีใหม่ๆ เพิ่งลงพื้นเมื่อวาน ยางใหม่กริบๆเลย ซุ้มล้อแชสซีสวยงามไม่มีชนไม่มีน้ำท่วม อ่าล้อสุดท้ายนะฮะ ล้อสุดท้ายจะมีถลอกนิดหน่อย นะฮะ ถลอกเบาๆ เดี๋ยวเก็บให้วงหนึ่งแล้วกันนะสำหรับล้อหน้าซ้ายนะมีถลอก อยู่วงเดียวนะ ซึ่งเดี๋ยวทำสีให้แล้วกันนะอ่ะยางนะฮะ ยางใหม่ Maxxis สี่เส้น นะกริบกริบใครได้ไปโอ้โห คุ้มสุดๆ แชสซีซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักแน่นอน ประตู หลังซ้ายเปิดมาแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบ ขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบครับ อาเสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในน็อตเดิมนะฮะ แต้มสีหัวน็อตอยู่ครบน็อตเดิมไม่ขยับ สติกเกอร์เรียบเนียนนะครับ ทุกแผ่นอยู่ครบเลย อาเสาสุดท้ายหน้าซ้ายดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเลยจ้า อ่ะแก้มซ้ายนะฮะน็อตเดิมนะไม่มีขยับไม่มีถอดอะไรนะฮะภาษีธันวาต่อแล้วหมดปลายปีนู่นเลยใช้กันยาวๆนะกระจกเดิมๆโรงงานของ Ford ด้านหน้าจะมีเลขแชสซีให้ดูด้วย เอ็ม เอ็น บี เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ หรือเปล่าดูจนท่องได้ขอดูแป๊บหนึ่งเออใช่ลงท้ายด้วย J เจ็ดหกสองแปดเจ็ด นะฮะอ่าโอเคเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับไป อ่ามาดูกันเลยนะฮะรุ่นนี้ดีมีโช้คฝาหน้าแถมมาให้ในตัว ขึ้นปลดยกขึ้นมาก็จะเป็นเครื่องยนต์ตัวท็อปเลยนะดีเซล bi-turbo สองพัน ซีซีนะฮะสองร้อยสิบสามแรงม้าเลยเกียร์ออโต้สิบ speed นะความประหยัดก็ สิบสองจุดห้า โลลิตรนะฮะ ไมล์แท้ หนึ่งแสน กิโลเมตรพอดีรถห้าปีก็ตกไมล์ปีละ สองหมื่น ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับสำหรับรถใหญ่ประมาณนี้แหละนะฮะโครงสร้างเดิมหมดนะครับ ซอกในฝั่งขวาแห้งๆเลยแก้มน็อตเดิมทุกตัวฮะ ไม่ถอดไม่ขยับเลยไฟหน้าเดิมของ Ford คานรูกลมคมกริบ นะซุ้มล้อแห้งสนิทซับนงซับในแห้งไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะคาน สติกเกอร์ยังอยู่ดีนะฮะคานมีพลาสติกบางเราต้องดูสติกเกอร์เอานะว่าสติกเกอร์ครบคานซ้ายคานขวาเดิมหมดแห้งสนิทรูกลมคมกริบแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับ ถ้าไม่เกินเกินแล้วตั้งแต่ปีหกหกเดี๋ยวก่อนออกรถเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะฮะแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่ขยับนะมีเบรก เอ บี เอส ด้วย นะซอกในเดิมๆนะฮะ ฝาหน้ามีถอดเก็บสีนิดหน่อย นะฮะก็ตามอายุแต่ด้านใต้เดิมนะครับด้านใต้ไม่ได้พ่นอะไรด้านใต้สวยมากด้านใต้แห้งสติกเกอร์ครบทุกแผ่นนะฝาแท้นี่โลโก้ฟอร์ดคมๆเลยนะฮะสติกเกอร์ครบทุกแผ่นแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะ น็อตมีถอดเก็บสีนิดๆหน่อยๆนะฮะ โดยรวมก็ถือว่ายังเดิมมากๆนะฮะเดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกัน อ่าแน่นๆ ฟิตๆ ใสๆ ไม่หนึ่งแสนกิโลเมตรเดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อได้เบาะไฟฟ้าแน่นอนแล้วก็เบาะหนังที่เห็นเนื้อเดิมสเปคเดิมโรงงานทุกชิ้นสภาพสวยเลยนะฮะนี่เนียนกริบฮะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วย แผงประตูสวยมาก นะฮะวัสดุต่างๆของเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยนะมีลำโพง tweeter ด้วยส่วนฟิล์มตอนเข้ามาต้องบอกว่าไม่สวยอันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนฟิล์มให้ท่านไม่ใช่ขออภัยอันนี้ฟิล์มลูกค้าให้มา ไอ้ที่เปลี่ยนคือบานท้ายบานเดียวเอออันนี้ฟิล์มลูกค้าให้มายี่ห้ออะไรไม่รู้นะแต่ยังสวยนะฮะ อ่ะฟิล์ม หลังสวยแผงสวยใสเลยมีมือจับช่วยขึ้นลงด้วยนะเบาะแถวสองสวยมากนะครับสภาพเดิมโรงงานทุกชิ้นหัวหมอนสามตำแหน่งมีรูติดตั้งคาร์ซีทตรงกลางมีที่เท้าแขนแบบนี้นะฮะแล้วก็มีปุ่มปรับสวิตช์แอร์หลังเนาะมี power outlet สิบสองโวลต์ power outlet สองร้อยยี่สิบโวลต์มีให้ครบนะฮะ แต่ว่าตัวเบาะของ Ford Everest จะไม่เหมือนรถญี่ปุ่นนะครับ รถญี่ปุ่นนี่พอพับแล้วมันจะเด้ง แต่ว่า Ford Everest มันได้แค่เดินหน้านะฮะ เดินหน้าแบบนี้ แล้วก็อาจจะต้องปีนนิดหน่อยนะครับ แถวสามสภาพเบาะสวยมากครับ แล้วก็พื้นที่หย่อนขาให้มาสูงนั่งสบายทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลย แผงท้ายนะฮะพลาสติกสีดำมีรอยเบาๆนิดหน่อยนะครับ ตามสไตล์รถท่องเที่ยวมีกันบ้าง เออ อันนี้แหละที่ผมเพิ่งเปลี่ยนฟิล์มให้คือบานท้ายบานเดียวนะครับ ที่เหลือของฟิล์มเดิมลูกค้าให้มานะครับ ขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะครับ ที่วันนี้เขาแถมพรม ห้า ดี มาให้เราแล้วเรียบร้อยเลย ซึ่งพรมด้านล่างก็ยังสวยมากนะครับ นี่ยังสวยดูดีนะฮะ ตรงนี้จะเป็นช่องเก็บของเก็บแม่แรงอุปกรณ์เอาไว้ใส่รองท้องรองเท้าได้ มี power outlet ด้านหลังด้วยนะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างให้นะฮะ แล้วก็มีแอร์เพดานครบทุกที่นั่งนะ มีไฟส่องสว่างหลายตำแหน่งเลยนะฮะ แล้วก็ที่ผมชอบคือเบาะแถวสามเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้าด้วย นี่เท่มากนะฮะ พับลงไปก็เก็บของได้เยอะขึ้นมากๆเลยนะครับ พลาสติกซ้ายโอเคสวยนะฮะ พลาสติกขวาสวยเช่นกันนะครับ ไม่มีริ้วรอยอะไร อ่ะ เดี๋ยวไปลองนั่งกันดีกว่า ตอนนี้ถอยเบาะคนขับมาสุดแล้วนะครับ มีมือจับช่วยขึ้นลงด้วยนะครับ ดีมากนะฮะทำให้การปีนนั้นสะดวก ขึ้นมาแล้วก็ถือว่ากว้างมาก เข่าไม่ติดเลย เหลือๆนะครับ ขยับแข้งขยับขาสบาย หัวหมอนปรับระดับได้ด้วยนะครับแบบนี้ มีแอร์เพดานครบทุกที่นั่งเลยนะฮะ พร้อมไฟส่องสว่าง หน้าต่างบานใหญ่นั่งแล้วปลอดโปร่งไม่อึดอัด องศาการเอนลงได้อีกประมาณนี้เนาะ เบาะแยก หกสิบ สี่สิบ ก็ถือว่านั่งสบายนะฮะ หลังคาสูงนะ นั่งแล้วโปร่งโปร่งไม่อึดอัด ตัวเบาะสวยมาก สภาพเนียนกริบเลยนะฮะ อ่า ปรับแอร์ด้านหลังได้เองด้วยนะครับ อึ๊บ ก็ขึ้นลงไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แผงประตูเดิมๆสวยมาก ฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาก็ยังดูดีนะครับ ประตูหน้าซ้ายแผงสวยเนียนใสไร้ริ้วรอย ฟิล์มสวยมาก ยี่ห้ออะไรไม่รู้ ได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วย เบาะเนื้อเดิมโรงงานทุกชิ้นครับ สภาพสวยเนียนกริบ เดี๋ยวไปลองขับกันครับ กุญแจมาใหญ่โตมโหฬารนะกุญแจสำรองมีให้ดอกหนึ่งเป็นมีมือจับช่วยขึ้นลงนะครับทั้งหน้าหลังเลย เป็น push start นะครับ เท่ๆ start ขึ้นมาแล้ว ไมล์หนึ่งแสนโล หนึ่งแสนกับ สี่พัน โลนะฮะตกเฉลี่ยปีละ สองหมื่น โล ขออนุญาตปิดฝาท้ายก่อน เป็นระบบไฟฟ้าเท่ๆแบบนี้ ต่อไปมาเปิดแอร์กันก่อน แอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะฮะ ปรับความแรงได้ เจ็ด ระดับ ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาด้วยนะฮะ มีแอร์ auto ด้วย ซึ่งถ้าอยากจะปรับแบบเต็มระบบนะ เราต้องมาปรับที่หน้าจอตรงนี้แทนนะ ก็ให้กด ระบบปรับอากาศตัวนี้นะฮะ มันก็จะปรับทิศทางได้นะ แล้วก็ปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลนะฮะ รวมถึงปรับแอร์หลังก็ได้นะครับ นี่ปรับแอร์หลังสะดวกสบายมากๆนะครับ แล้วก็อ่ะคอนโซลกันก่อน คอนโซลรุ่นนี้ก็จะเป็นวัสดุนุ่มๆ soft touch สีดำนะฮะ สภาพสวยมากๆ ถุงลมนิรภัยด้านหน้า สอง ลูกนะครับ แล้วก็ที่เบาะอีก สอง เป็น สี่ ที่เสากลางอีก สอง เป็น หก ลูก ด้านหลัง ด้านหลังผมไม่เห็น เท่าที่เห็นด้วยตาคือ หก ใบนะครับ แล้วก็หน้าจอนะฮะ รุ่นนี้ตัวท็อปก็จะมี Navigator แผนที่นำทางมาให้นะ ทั้ง สอง มิติ สาม มิติมีให้ท่านครบเลยนะ นี่มีทุกแบบ เป็นระบบสัมผัสมาพร้อมภาษาไทยให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะ แล้วก็มีกล้องหลังให้ในตัวด้วยแบบนี้ แล้วก็มีเส้นนำสายตาให้นะฮะ แล้วก็เซ็นเซอร์ให้มาทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ นะ นี่ อันนี้เลนส์ซูมเนาะ โอเค แล้วก็ระบบความบันเทิงอื่นๆนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็ครบครันนะฮะ ก็จะมีอะไร เอฟ เอ็ม เอ็ม ซี ดี Bluetooth เล่นเพลงจากมือถือได้ อ่าโอเค ด้านล่างนะครับ ก็มีช่องใส่ ซี ดี นะฮะ แล้วก็มี ยู เอส บี ให้มาแล้วนะครับ พร้อม Power Outlet ฝั่งซ้าย แล้วก็ ยู เอส บี ให้มาเยอะเลย เซ็นเซอร์ถอยนะฮะ แล้วก็ระบบล็อกเฟืองท้าย ระบบควบคุมการทรงตัวเกียร์โฟร์นะฮะ ระบบการขับขี่ข้ามอุปสรรค สี่ รูปแบบ แล้วก็ระบบช่วยหน่วงลงทางลาดชัน เกียร์ออโต้ตัวนี้ สิบ speed เลย มีแป้นเอ่อมีตัว manual mode ด้วย ปรับเพิ่มลดเกียร์ได้ด้านข้างนะฮะ ที่วางแก้วน้ำตรงกลาง สอง เนาะ แล้วก็เบรกมือยังเหมือนเดิมตามสไตล์รถใหญ่นะฮะ แล้วก็ที่เท้าแขนเป็นหนังนุ่มๆนะครับ เลื่อนไม่ได้ ด้านในโล่งๆ ไม่มีอะไร พวงมาลัยมี Cruise Control ให้ เหมาะสำหรับวิ่งทางไกลนะฮะ แล้วก็ Multi Function เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ โลโก้สวยมาก พวงมาลัยเป็นหนังสีดำนุ่มๆ พวงมาลัยนี่เบามากนะฮะ สิ่งที่จะขัดใจอย่างหนึ่งคือไอ้รุ่นนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงปรับทิศทางได้แค่ สอง ทิศทาง คือขึ้นกับลง เดินหน้าไม่ได้ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ อ่ะ กระจกไฟฟ้า สี่ บานได้ออโต้หมดทั้ง สี่ บานนะครับ central lock ใช้ได้ กระจกข้าง ปรับไฟฟ้านะฮะ แล้วก็พับไฟฟ้า แล้วก็มี blind spot sensor ให้นะครับ ไฟหน้าออโต้พร้อมปรับองศาสูงต่ำได้ ไฟตัดหมอกหน้าหลังครบเลย กระจกหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัตินะฮะ เจ้าของเดิมแถมกล้องหน้ามาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเสียบให้ดูก่อนว่าใช้ได้หรือเปล่า อ่า ใช้ได้ก็ไปตามนี้เลยนะครับ ขอบคุณเจ้าของเดิมมากๆ ด้านบนช่องเก็บแว่นมี มีไฟส่องสว่างให้เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ที่บังแดดสีดำมีกระจกแต่งหน้าพร้อมไฟส่องสว่างให้ ซ้ายขวา เพดานเป็นผ้าสีดำสวยเลยนะครับ สภาพเนียนกริบนะฮะ ถ้าปียี่สิบเอ็ดแท้ต้องเพดานดำแล้วนะครับ แล้วก็มาถึงไฮไลท์ของตัวท็อปนั่นก็คือซันรูฟแบบ panoramic view บานใหญ่แบบนี้เลยนะฮะ นี่เท่มาก แน่นะฮะ เปิดรับอากาศบริสุทธิ์ได้นะฮะ กลางค่ำกลางคืนเปิดดูแดดเอ้ยดูดาวได้นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปิดไปแบบนี้นะฮะ จะปิดเฉพาะตัวกระจกก็ได้นะ นี่ปิดเฉพาะกระจกแบบนี้ เปิดเฉพาะม่านก็ได้แบบนี้นะ อ่ะโอเค เจ้าของเดิมให้อะไรมาบ้างครับ เดี๋ยวมาดูกันอึ๊บ ก็ยังมีแฟ้มให้ท่านครบเลยนะครับ เนี่ยแฟ้มคู่มือใช้งานนี่นะฮะอ่าคู่มือฉบับย่อฉบับจริงนะฮะ แล้วก็ตัวสมุดเข้าศูนย์เช็คระยะก็ยังมีด้วยนะครับ รถบ้านมือเดียวผู้ชายขับ ออกรถนะฮะ ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกสี่ ก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะ ก็คือ ห้า ปีพอดีเป๊ะๆนะกำลังจะ ห้า ปีไม่กี่วันนี้นะครับ แล้วก็เลขตัวถังนะฮะ เอ็ม เอ็น บี เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ลงท้าย เจ หกเจ็ดหกสองแปดเจ็ด เครื่องยนต์ วาย เอ็น ดับเบิลยู คิว เอ เอ็ม เจ เจ็ดหกสองแปดเจ็ด เช่นกันนะครับ เดี๋ยวนี้ออนไลน์เข้าคอมนะฮะ ในนี้มันก็เลยอาจจะไม่ได้ลงเท่าไหร่นะครับ สำเนากันบ้าง คันนี้ผ่อนกับ ที ที บี นะฮะ ตอนนี้ปิดบัญชีให้แล้ว รอเล่มส่งมานะจ๊ะ ปีผลิตครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ป้ายกรุงเทพนะ จดทะเบียนนี่จดไกลมากเลยนะ จด สองพันยี่สิบสาม เลยพี่น้อง ธันวา สองพันยี่สิบสาม เลย สีน้ำเงินแท้โรงงานนะ เลขตัวถัง เอ็ม เอ็น บี เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ลงท้าย เจ เจ็ดหกสองแปดเจ็ด เครื่องยนต์ วาย เอ็น ดับเบิลยู คิว เอ เอ็ม เจ เจ็ดสองหกแปดเจ็ด เช่นกัน ดีเซล สี่ สูบ สองพัน ซีซี ไบเทอร์โบ สองร้อยสิบสาม แรงม้า ลองขับกันครับไป มาลองขับกันเลยนะ ใครชอบ พี พี วี เครื่องใหญ่ๆ แรงๆ นี่คือรุ่นที่แรงม้าน่าจะสูงที่สุดในตลาดตอนนี้แล้วนะ สองร้อยสิบสาม แรงม้าเลย เบาะปรับไฟฟ้าคู่เลยนะ ออปชั่น full แบบจัดเต็มเลย อยู่ท่านี้เดี๋ยวถอยไปทางนู้นก่อนแล้วกันนะฮะ ถอยไปก่อนปึ๊บนะ เก็บเสียงรบกวนดีมากนะฮะ เสียงรบกวนจากภายนอกนี่แทบจะไม่ได้ยินเลยนะครับ คือเงียบมากนะครับ แล้วก็เครื่องเดินเรียบพวงมาลัยเบานะฮะ เป็นจุดขายของรุ่นนี้เลย คือพวงมาลัยนี่ใช้ง่าย ขับนี่เหมือน เอส ยู วี เลยนะฮะ ไม่ได้รู้สึกหนัก ไม่ได้รู้สึกหนืดอะไรนะ มีกล้องหลังให้ในตัวนะ พร้อมเซ็นเซอร์หน้าหลังเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองออกตัวดีกว่านะฮะ เครื่อง สองพัน เทอร์โบคู่ ออกตัวแรงหลังติดเบาะเลย โอ้โห พละกำลังนี่สุดจริงๆ เบรกจึ๊กช่วงล่างแน่นนุ่มหนึบ นะเครื่องยนต์เดินเรียบนิ่งเงียบนะฮะ อ่า แล้วก็วงเลี้ยวก็ถือว่าแคบใช้ได้ นะกลับรถในพื้นที่แคบๆสบายๆเหลือๆเลยลองเกียร์ four ดีกว่านะมา เกียร์ four ก็เข้าตัว N ก่อน ล้อตั้งตรงก็มี four low เนาะเราจะเริ่มกันจาก four high ก่อนดีกว่า four high จะมีสองโหมดก็คือเอ่อโหมดลุยหิมะนะครับแล้วก็ลุยทางทะเลทรายนะครับส่วน Rock Mode หรือผ่านหินจะเป็น four low เนาะอ่ะบิดไปแก๊กหนึ่งก่อน แก๊กหนึ่งปั๊บอ่ะกดโอเคเรียบร้อย โอเคอ่ะตอนนี้พวงมาลัยหนืดขึ้นเล็กน้อยนะฮะแต่ยังขับเร็วได้อยู่ก็จะเป็น four high แบบลุยหิมะ นะฮะอันนี้คือลุยหิมะก่อน นะอ่ะเดี๋ยว ต่อไปต่อไปจะเป็นลุยทะเลทรายบ้างนะ เข้าเกียร์ N ปุ๊บบิดมาอีกแก๊กหนึ่งฮะ ปุ๊บอ่ะตอนนี้โหมดทรายทำงานแล้วนะฮะกดโอเครับทราบไป นะปุ๊บ ก็พวงมาลัยก็จะหนืดขึ้นอีกนิดนึงนะแต่ยังขับเร็วได้ยังถือว่าขับสบายนะฮะแต่สัมผัสได้เลยว่า ตอนนี้สี่ล้อกำลังตะกุยอยู่นะฮะ อ่าต่อไปเป็น Rock Mode บ้าง Rock Mode อ่าบิดมาอีกแก๊กหนึ่งปั๊บ ตอนนี้หน้าจอก็จะบอกว่าเออกรุณาเข้า four low ด้วยครับ เราก็เลยต้องกด four low ไปอีกทีหนึ่งปุ๊บ กำลังเปลี่ยนเป็น สี่คูณสี่นะฮะปุ๊บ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 นี่โชว์ขึ้นหมดก็จะตัดตัวระบบควบคุมการทรงตัวออกด้วยนะสำหรับ Rock Mode นะตอนนี้คือความเร็วนี่คือจะเห็นได้เลยว่าขับเร็วไม่ได้ <laughs> พวงมาลัยก็จะหนืดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย วงเลี้ยวก็จะบานๆนะฮะ นี่คือเราขับได้แค่นี้แหละเพราะว่านี่คือ four low นะคือความเร็วมันจะไม่เยอะหรอกแต่ว่าแรงบิดนี่มันจะมหาศาลเหมาะสำหรับออฟโรดแบบลุยป่าฝ่าดงติดหลุมติดบ่อติดโคลนติดหล่มเนาะอ่ะต่อไปกลับไปขับสองล้อเหมือนเดิม นะก็กด four low ก่อนปุ๊บ กดโอเคออกแล้วแล้วก็บิดมา สามทีหนึ่ง อ่ะบิดทีเดียวทีเดียวก็ออกแล้วอ่ะตอนนี้โหมดทำงานปกตินะฮะเดี๋ยวมันจะไฟนี้ก็จะดับไป ถ้าเราถอยปุ๊บก็ไฟจะดับ กลับสู่ขับสองล้อ ตามปกติแล้ว นะจ๊ะ ทีนี้พวงมาลัยเราก็จะกลับมาลื่นปื๊ดเหมือนเดิม นี่นะฮะกลับมาขับสองล้อทั่วไป นะฮะอ่าก็จะกลับมาขับง่ายแล้วนะ อ่ะโอเควันนี้ใครตามหา พี พี วี นะฮะสมรรถนะสูงบอกเลยอยากได้ความคุ้มค่า Full Option จัดเต็มพละกำลังแบบเหลือๆขับสนุกสนุกช่วงล่างแน่นนุ่มหนึบโครงสร้างแข็งแรงปลอดภัย ลงทุนกันเลยคันนี้ไปให้สุดเลยนะกับ Ford Everest ตัวท็อปออกห้างเกือบล้านแปดวันนี้รถแค่ห้าปีเหลือเท่าไหร่ไปดู อ่าเรียกว่าใครเป็นสาวก Ford Everest นะฮะ วันนี้บอกเลยเลือกโฉมนี้เนี่ยคุ้มสุดๆเลยนะฮะ เพราะว่าเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวแล้วเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะ แล้วก็ปีสุดท้ายแล้วด้วยนะฮะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ๆเลย เป็นรุ่นดีเซล สองจุดศูนย์ Titanium Plus โฟร์ Wheel Drive ฮะ ไมล์แท้ หนึ่งแสน กิโลเมตรพอดี ราคาป้ายแดงฮะ นี่คือรุ่นแพงสุดของเขาเลยนะฮะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Walk in หน้าร้านนะฮะ เราตั้งขาย เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้นะฮะ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห ไม่น่าเชื่อฮะ รถแค่ ห้า ปีวันนี้ประหยัดไปได้แล้ว หนึ่ง ล้านบาท เพราะฉะนั้นใครเป็นสาวก Ford Everest ตัวจริงต้องไม่พลาดคันนี้เด็ดขาดเลย เครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถ ศูนย์ บาทได้เหมือนเดิม และพิเศษยิ่งกว่าเดิมนะ เฉพาะคนดูคลิปนี้เลยนะฮะ พิเศษเฉพาะลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์กับเราวันนี้ส่งฟรีทั่วไทย อ่าและนอกจากนี้ยังมี warranty ให้ท่านเหมือนเดิมด้วย รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับ เดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ฟอร์ดให้เช่นเคยครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เป็นลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย โอ้โห คุ้มมากนะ เผลอแป๊บเดียว ห้า ปีนี่ราคาหายเป็นล้านกว่าบาทแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าช้า แอดไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หนึ่งหมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม